ครับสวัสดีครับผมเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุก วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคลท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยแล้วก็ทางสัญญาณจานดาวเทียมทั่วโลกนะฮะหรือเข้าในเว็บไซต์พระดัง .com ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของครูบากฤษณะครับบางท่านสงสัยว่าครูบากฤษณะนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมานานแสนนานนะฮะครับท่านได้สร้างวัตถุมงคลเป็นที่นิยมกับมวลมหาประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะครับครูบากฤษณะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะครับฉายาท่านก็คืออินทวันโนนะฮะนี่คือครูบากฤษณะ ครับก็ท่านที่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ต่างๆหรือว่าได้ทราบเรื่องราวของครูบากฤษณะก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ท่านได้สร้างวัตถุมงคลเขาเรียกว่าเทพพมรจำแรงนะฮะครับหนักไปทางเรื่องของความสวยงามครับก็แล้วก็นี่คือแผ่นแรกเลยนะฮะที่ครูบากฤษณะได้เขียนไว้เขาเรียกว่าอักขระเทวนาคีนะฮะครับแผ่นนี้อยู่กับร้านอัครนันท์นะฮะครับก็อัครนันท์นะฮะครับก็ถือว่าเป็นแผ่นแรกที่ร้านอัครนันท์อยู่ที่ท่าพระจันทร์นี่หวงแหนมากเลยนะฮะครับจากนั้นก็ให้ไปดูวัตถุมงคลของครูบากฤษณะนี่คือผีเสื้อจำแรงครับ เป็นเรื่อง ที่เล่าเก่าขานกันมาว่าท่านไปศึกษาจากประเทศพม่าหรือประเทศลาวหรือจากประเทศเขมรกันแล้วแต่ครับก็ไปเจอไปพบวิชาในป่าเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมนะฮะผีเสื้อนี่คนจีนก็บอกว่าเป็นอมตะของความรักไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือสาวหรือ แก่นะฮะครับได้มีผีเสื้อไว้พกพาราตนาติดตัวถ้าพบรักก็จะเป็นอมตะชั่วนิจนิรันดรนะฮะครับก็มาเติมสีสีนี้ก็มีความเชื่อกันว่าสีแดงคืออะไรสีเหลืองคืออะไรสีขาวคืออะไรนะฮะแล้วก็มาฝังพลอย พลอยนี่มีความเชื่อว่าก่อนที่จะมาเป็นพลอยนี้ต้องดูเขาเรียกว่าซับแล้วก็ซึมในเรื่องของพลังจักรวาลไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์หรือจะเป็นพวกดวงดาวต่างๆนะฮะครับจึงเป็นของคงทนสิทธิ์นะฮะแล้วท่านก็ทำรูปลักษณ์ในเรื่องขณะของว่าสาริกาสาริกาก็คือเป็นนก ที่มีเมตตามหานิยมมีเสน่ห์ชอบเจรจานะฮะครับวัตถุมงคลของครูบากฤษณะครับต้องใช้คำว่าสุดยอดในปัจจุบันเป็นที่นิยมของชาวต่างประเทศและก็ชาวไทยผู้ใดนำไปพกพาราตนาติดตัวแล้วก็เกิด เรียกว่าเมตตามหานิยมนะฮะครับก็ในรูปลักษณ์ต่างๆก็จะเป็นลักษณะที่ออกไปทางสีสันและความสวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่าน ไปพบกับคุณอัครนันท์นะฮะคุณอัครนันท์นี่เป็นศิษย์ของครูบาจริงๆเลยนะฮะครับแล้วก็นำมาเปิดร้านที่มาเผยแผ่วัตถุมงคลให้กับครูบากฤษณะนะฮะที่ท่าพระจันทร์ท่าพระจันทร์ก็คืออยู่ข้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้าไปถึงปากทางนะฮะครับถ้าท่านเคยเข้าพระจันทร์จะรู้แล้วว่าตรงนั้นมันจะมีศาลพระภูมินะฮะเข้าไปแล้วเลี้ยวขวาครับเห็นร้านอัครนันท์อยู่หัวมุมเลยนะฮะเป็นร้านที่รวบรวมวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะถึงปัจจุบันแล้วก็เป็นร้านที่มีอัธยาศัยใจคอ เรียกว่าเป็นคนดีมากเลยนะที่จะแนะนำนะเราจะพาทุกท่านไปพบกับคุณอัครนันท์ได้โดยนี้เลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้รายการคุยเฟื่องเรื่องพระจะพาทุกท่านมาที่ท่าพระจันทร์ครับเข้ามาที่สนามพระท่าพระจันทร์ศาลพระภูมิครับก็จะมีร้าน เรียกว่าร้านวัตถุมงคลของท่านครูบากฤษณะคือร้านอัครนันท์นะฮะครับเป็นที่รวมวัตถุมงคลของครูบากฤษณะนะฮะแห่งเขาเรียกเทพพมรจำแรง ครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะให้ท่านดู ยันหรือว่าวัตถุมงคลแล้วค่อยมาพบกับเสี่ยต่อหรืออาจารย์ต่อเป็นศิษย์พุทธคมของครูบากฤษณะครับเชิญทุกท่านเลยครับ ครับเราจะพาทุกท่านมาพบกับคุณอัครนันท์นะฮะครับก็เป็นศิษย์พุทธคมของครูบากฤษณะครับก็จะให้คุณอัครนันท์เนี่ยมาพูดเรื่องราวของผีเสื้อจำแรงหรือเทพมรจำแรงซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังซึ่งเป็นที่นิยมของเรียกว่าคนทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกคนนำไปพกพาราตนาติดตัวก็เกิดเมตตามหานิยมเพราะมีการสร้างถูกต้องตามวิธีกรรมวิธีการตั้งแต่โบราณคณาจารย์ไม่ว่าจะเป็นมวลสารต้องนำเอามวลสารเอาผงวิเศษต่างๆเอาเกสรดอกไม้เอาผงไม้ที่เป็นมหามงคลและมาผสมกับผงวิเศษที่ครูบากฤษณะท่านได้อธิษฐานจิตได้ปลุกเสกนะฮะครับเดี๋ยวคุณอัครนันท์จะมาพูดให้ฟังเรื่องของ วัตถุมงคลเรื่องของเทพมรจำแรงของครูบากฤษณะถือว่าเป็นศิษย์พุทธคมซึ่งได้ครูบากฤษณะได้ถ่ายทอดวิชาให้นะฮะครับสวัสดีครับคุณอัครนันท์
ขออนุญาตครับ สวัสดีครับพี่วันชัยครับขออนุญาตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ขออนุญาตนิดเดียวไม่ถึงขนาดถ่ายทอดครับแค่เราเป็นนักสะสมที่เหมือนกับ
ครับครับ ครับ ครับ
เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ในที่เราพกพา
ครับ
เราก็เลยศรัทธา
ครับ
และก็เลยสะสม
ครับ
ได้ครับ
และสะสมมาถึงปัจจุบันก็เลยมาเปิด
จริงๆแล้วผมไม่ได้จะขายพระครูบาท่านเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าหนึ่งเรามีพระเก่าให้ขายอยู่
ครับ ครับ ครับ
ผมจะทำพระเก่าขายพระเก่าพระหลักยอดนิยม
ครับ ครับ
สำหรับในเว็บไซต์ท่าพระจันทร์
ครับ
ก็จะมีชื่อผมอัครนันท์อยู่ตลอด
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมมาเข้าไปกราบท่านบ่อยครั้งท่านก็จะถามผมตลอดว่าไอ้ต่อครูบาจะเรียกผมว่าไอ้ต่อเลยครับ
ครับ ครับครับ
ไอ้ต่อทำไมเองไม่ยอมขายพระครูบาสักที
ครับ
ผมก็บอกว่าจะให้ผมขายได้ไงอ่ะนี่ครูบาอาจารย์นะ
ครับ
ผมก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะหรือครูบาอยากให้ผมทำอยากให้ผมขาย
ครับ ครับ
ครูบาก็บอกว่า ทำซะ เดี๋ยวกูจะเตรียมทุกอย่างให้เองรวย
ครับ
นี่คือคำท่าน
ครับ
ก็เลยจัดการทุกอย่างไปดูที่กาญจนบุรี
ครับ
ที่คราวที่แล้วไปเปิดที่กาญจนบุรีซึ่งท่านเนี่ยเมตตามากๆโดยไปเปิดให้ด้วยตัวเองซึ่งมันน้อยครั้งมากที่ท่านจะทำให้แบบนี้
ครับ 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 ครับตอนนี้มาถึงตรงนี้คุณอัครนันท์หรือเอาง่ายๆคุณต่อนะ
ได้เรียกคุณต่อตามครูบาท่านก็ได้ครับ
ครับมีท่านสงสัยกันเยอะเลยนะครับก็
ว่าเป็นอะไรใช่ไหม
ว่าเป็นอะไรว่าเอ๊ะทำไมเป็นเครื่องรางไหมทำไมมีผีเสื้อสองตัวตัวเดียวแล้วทำไมต้องสีสันต้องสวยงามมากเลยนะฮะครับก็เดี๋ยวให้คุณ
อธิบายเป็นช็อตๆไปดีกว่า
อธิบายครับเป็นช็อตเลยนะครับ
เราเล่นพระเราพูดถึงวิทยาศาสตร์แล้วกันนะฮะ
ครับครับครับ
ถามว่าสวยไหม
สวย
ผีเสื้อบินมองไหม
สวย
เวลาผีเสื้อบินเนี่ยมันมองมันน่ามองมันสวยอ่ะ
มัน มันสวยนะ
ผมว่าถ้าเราพูดถึงวิทยาศาสตร์นะเรา ขอไม่พูดถึงไสยศาสตร์นะ
ครับ
เวลาผีเสื้อบินทุกครั้งเราย่อมมองเขาบินทุกครั้ง
ครับ ครับ
แล้วรูปแบบสีสันทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเครื่องรางมันไม่ใช่รูปแบบพระพุทธ
ครับ
โดยปกติเราจะห้อยพระพุทธทุกอย่าง
ครับ
แต่อันเนี้ยหลีกพระพุทธคือเครื่องรางพกพานำพาให้ไปเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้พกพา
ครับครับ
ครับ
ต่ออย่างเงี้ยถ้าของครูบาเนี่ยเวลาคนนำเอาไปพกพาราตนาติดตัวมันจะมีเทวคุณต้องนี้ต้องใช้คำว่าเทวคุณนะ
เทวคุณครับเพราะใช้เทพ
เทพนะฮะ
ใช่ครับใช้เทพ
ครับมีอานุภาพแบบไหน
คือครูบาท่านจะพูดเสมอว่า
ครับ
พระของครูบาเนี่ย ใช้นกเนี่ยชีวิตจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
ใช้เทพจำแลงชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ครับ คือใช้นกเนี่ยชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับ
นี่คือ ใช่ นกไงครับเนี่ยคือนกของท่านนี่คือนก
ครับ ครับ
อย่างนี้คือนกสาลิกา
สาริกา
ก็ สาลิกาก็มีมาตั้งนานแล้วตามตำราคนไทย
ตามตำราโบราณที่โด่งดัง
ก็คือใช่ครับ
ก็คือหลวงพ่อเคนวัดเขาวิโต้
ถูกต้องครับนกสาลิกานกสาลิกาเกี่ยวกับการเจรจาค้าขาย
ครับ ครับ ถูกต้องเลยฮะ
ขนาดพญาราชสีห์ได้ยินเสียงนกสาลิกา ขันยังต้องคายเนื้อในปากออก
ครับครูบานี่นอกจากนกสาลิกาแล้วจะมีอะไรที่ว่า
ปี 43 กำเนิดผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ทำไมต้องเป็นผีเสื้อ
ครับ
พอเป็นผีเสื้อเนี่ยผีเสื้อคือผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าท่านทำเป็นรูปแบบที่สวยงาม
ครับ
ขนาดที่พกพาแล้วเกิดความสวยงาม
ครับ
กับคนที่สามารถต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างทุกอย่าง
ครับ ครับ
อิสลามไทยพุทธ ต่างชาติได้หมดเพราะว่าเป็นเครื่องราง
ครับตอนนี้ในเรื่องของ เทพ มันจะต้องมี
เพราะอะไรถึงเป็นเทพใช่ไหม
ครับครับ
โดยปกติเนี่ยพระพุทธเนี่ยเราไปไหว้ไปกราบไปขอ
ครับ
ตามรูปภาพตามผนังโบสถ์เราจะเห็นสิ่งหนึ่งที่คนไปนั่งไหว้กับพระพุทธเจ้าที่นั่งใต้ต้นโพธิ์ภาพนี้ผมว่าต้องมีหลายๆคนเคยเห็นไปไหว้ไปขอแล้วจะมีเทพที่แอบอยู่ใต้ต้นไม้คอยประทานพร เราไปไหว้พระพุทธชินราชก็จะมีเทพ
อ๋อ ครับ
ครูบาขออนุญาตเทพเหล่านี้มาช่วยเพราะว่าโดยปกติเนี่ยพระพุทธต่างๆเนี่ยจะเกิดคือท่านมุ่งสู่นิพพานคือการอุเบกขาคือท่านวางเฉย
ครับ
ถูกไหมฮะไม่ตัดกิเลสทุกทั้งปวงทุกสิ้น
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการมุ่งสู่นิพพาน
คือพระเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านสอนนะก็คือนวโรกุตรธรรม มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง
ครับ
ครับแต่ทุกคนเนี่ยเรื่องของนี้มันยาก
ยากมาก
มันยังทุกคนยังเป็นโลกิยะ
ร้องขอใช่ครับ
โลกิยะยังเทวดานี่โลกิยะ
ครับ
ยังต้องการคำสรรเสริญเยินยอ
ถูกต้องครับ
ครับ ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นครูบาท่านก็เลยเอามาเป็นเครื่องรางของขลัง
ถูกต้องครับ เป็นเครื่องรางของขลังอันนี้
ครับ ครับที่คุณต่อพูดว่าดูแล้วสวยดูแล้วมหานิยมมหาเสน่ห์แต่เมื่อเราห้อยไปอย่างเงี้ยเราไปเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ย
เขาเห็นเขามองเขายิง
ห้อยอะไรสวยจังเลยนี่คือไม่ตามมหานิยมมหาเสน่ห์
มันอัตโนมัติมันอัตโนมัติเลย
ครับ ตอนนี้นอกจากผีเสื้อแล้วจะมีอะไรอ่ะ
โดยส่วนมากครูบาท่านจะทำก็คือนกศิริกา
ครับ
เทพจำแรงผมจะเรียกว่าเทพจำแรงนะครับเพราะว่าเทพจำแรงแปลงกายลงมาเป็นผีเสื้อโปรดสรรพสัตว์โลกมนุษย์
เทพจำแรง ครับ
ที่กำลังเดือดร้อนอยู่
ครับ
เหมือนกับเป็นยา
ครับ
สำหรับคนมนุษย์โลกคนเราทุกคนป่วย
ครับ
ถูกไหมฮะ โอ๊ยไม่มีนั่นไม่มีนี่ไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์เพื่อให้เกิด
ครับ ตอนนี้ถามคุณต่อนิดหนึ่งครับครูบาเนี่ยได้ไปเรียนวิชาตรงนี้มาจากไหน
ท่านน่ะเข้าไปที่ลาว ภูควาย
พม่า ภูไฟ
เนี่ยเป็นเขาที่อยู่จังหวัดอะไรนะละประเทศลาว
ประเทศลาว
เพราะท่านเป็นพระที่ธุดงค์หลังจากท่านลาบวชลาจากฆราวาสมาบวช
ครับ ครับ
ท่านก็ธุดงค์เข้าป่าเลย
ตอนนี้ครับตอนนี้ คุณต่อ
ครับ
องค์แรกที่คุณต่อสะสมแล้วถือว่าเป็น้รุ่นแรกของครูบาเนี่ยครับอยากจะให้ท่านที่ชมรายการทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยดูหน่อยว่ามันคืออะไรอันนี้ใช่ไหม
โอ ใช่ครับ
ครับ
เนี่ยเป็นเรื่องบังเอิญ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องบังเอิญซึ่งพระชุดนี้เข้ามาครั้งแรกที่วัดเชิงหวาย
ครับ
วัดเชิงหวายบางซื่อ
ครับ
ตอนปี 43 แล้วผมบ้านอยู่แถวนั้น
ครับ ครับ
แล้วชุดนี้ก็เข้ามาก็เลยแบบพระอะไร
อืม
รูปแบบแปลกดีแล้วแพงด้วยครับ
ครับ
องค์ 2,000
ครับ2,000
ตอนนั้นทองบาท 4,600 แพงไหมล่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ฮะตอนนี้มาพูดถึงตอนนี้ฮะ
มันราคาไม่มีตรงที่ว่ามันไม่มีของที่จะ
ครับเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าว่าผมได้แพร่ภาพออกอากาศไปเนี่ยแล้วมีคนสนใจเนี่ย
ผมก็ไม่ขาย
ไม่ได้ขาย
เพราะไม่งั้นผมก็ขายท่านมาตั้งนานแล้ว
ครับ ท่านเชื่ออย่างว่า บางสิ่งบางอย่างนะฮะครับมีเงินมีทองมากมายมหาศาลนะฮะแต่ไม่สามารถที่จะไปซื้อของบางอย่างได้นะฮะเพราะนี่คือสุดยอดของวัตถุมงคลของครูบากฤษณะนะฮะครับซึ่งคุณต่อได้รักษาไว้แล้วก็
ซื้อไม่ได้ด้วยเงิน
ผมต้องเชื่อแน่ว่าเมื่อคุณต่อพกพาอาราธนาติดตัวและบูชา มันจะมีเทวคุณพุทธคุณสังฆคุณอะไรมากมายมหาศาลนะเหนือคำบรรยายนะฮะครับเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ